สวัสดีครับ ผมสุภชัย และอยู่กับรายการดีๆ จากกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
วันนี้สถานที่ที่ผมจะพาทุกคนมาก็คือ ถนนถลางย่านเมืองเก่าภูเก็ต ความเป็นมาของภูเก็ตเนี่ยย้อนไปเกือบ 90 ปีที่แล้ว ตอนนั้นพศ 2476 ตอนนั้นภูเก็ตยังใช้ชื่อภูเก็ตที่เปลี่ยนจากตอเต่าเป็นจอจานอยู่เลยครับ เป็นมณฑลเล็กๆ ที่ได้รับอิทธิพลมาจากการค้าขายกับต่างชาติ ทั้งจีน โปรตุเกส มาลายู อินเดียได้รับอิทธิพลมามากมาย ทั้งเรื่องของภาษา การแต่งกาย แต่เด่นๆเลยก็คืออาคารสถาปัตยกรรมต่างๆ ครับ รูปแบบสถาปัตยกรรมที่ตั้งอยู่ส่วนใหญ่คือ อาคารชิโนโปรตุกีสครับ ที่มาของชื่อนี้เนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าสมัยนั้นคนจีนและคนโปรตุเกสมีอิทธิพลกับการค้าขายในมณฑลภูเก็ตเป็นอย่างมากครับ
พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทหัว แต่ก่อนเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีน โดยคนจีน ซึ่งตึกของชาวจีนย่านเมืองเก่าภูเก็ตจะมี 3 ประเภท 1. อังมอเหลา หรือคฤหาสน์ 2. เตี่ยมฉู่ หรือตึกแถว 3. อาคารสาธารณะนั่นเองครับ ซึ่งอาคารพิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทหัวนั้น จัดเป็นอาคารสาธารณะ มีรูปแบบที่มาจากการผสมผสานลักษณะสถาปัตยกรรม หลายยุค หลายสมัย ทั้งเอเชีย โดยเฉพาะจีนและยุโรป คนจีนส่วนใหญ่ถือเรื่องฮวงจุ้ยเป็นหลักครับ เชื่อว่าการปลูกบ้านสร้างเรือน สร้างให้สวยงามและมั่นคง เพื่อคนในครอบครัวมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ร่มเย็นเป็นสุขจึงกลายเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบชิโนยูโรเปียนครับ ซึ่งตอนออกแบบก่อสร้างสถาปนิกก็ต้องวาดภาพสามมิติ perspective และการสร้างนี้ก็เกี่ยวข้องกับวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัสวิชา คควาย 21101 หัวข้อ 5.2 ภาพด้านหน้า ภาพด้านข้าง และภาพด้านบนของรูปเรขาคณิตสามมิติ โดยจะถูกวาดออกมาเป็นภาพสามมุมครับ เพื่อใช้ในการกำหนดสัดส่วนให้เห็นมุมมองต่างๆ ในการออกแบบก่อนเริ่มสร้างจริงครับ จะเห็นได้ว่าภาพด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทหัว หน้าต่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า บนหน้าต่างเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และด้านบนหลังคาจะเป็นจั่วผสมปัญญาครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ตึกร้านยาสงวนฟาร์มาซี ซึ่งสถานที่นี้จะทำให้เรามองเห็นได้ทั้งภาพด้านหน้า ภาพด้านข้าง และภาพด้านบนของรูปเรขาคณิตสามมิติ แต่รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันเลย
ผมเด็กชายจักรินจะมาอธิบายภาพด้านหน้าของตึกสงวนฟาร์มาซีนะครับ ในส่วนนี้นะครับเป็นภาพสามมิตินะครับจากสถานที่จริงนะครับ และในส่วนนี้นะครับเป็นภาพสามมิติที่ผมได้สเก็ตออกมานะครับ จะประกอบด้วยภาพด้านหน้า ภาพด้านข้างนะครับ และภาพด้านบน และในส่วนนี้นะครับเป็นภาพสองมิตินะครับ ภาพนี้นะครับคือภาพจากสถานที่จริงนะครับ ซึ่งผมได้สเก็ตออกมาเป็นภาพนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวอาคารนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ และตัวหน้าต่างก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมเช่นกันครับ ในส่วนของเสาเป็นรูปสี่เหลี่ยมเช่นกันครับ จะมีส่วนโค้ง เส้นตรง และเส้นอื่นๆอีกมากมายครับ
ผมเด็กชายเดชประภัสจะมาอธิบายภาพด้านข้างและภาพด้านบนของตึกสงวนฟาร์มาซีครับ นี่คือภาพสองมิติ นี่คือภาพสองมิติจากสถานที่จริง และนี่คือภาพที่ผมได้สเก็ตออกมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าส่วนของตัวตึกนะครับ ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เส้นโค้ง และตรงมุมเสานะครับ ก็จะมีสามเหลี่ยมซ่อนอยู่ และเสานะครับก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม และกันศาสตร์นะครับ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานครับ
ผมเด็กชายเดชศักดิ์จะทำให้เห็นภาพด้านบนของตึกสงวนฟาร์มาซี โดยใช้ Google Map นะครับ เพราะว่าเพื่อนของผมนั้นบินไปทำให้ดูไม่ได้นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหา Google Map นะครับ ซึ่งให้เราเข้าใน Google นะครับ หรือให้เข้าใน Google หรือ Google Chrome นะครับ ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์เดียวกัน ให้เรา search เลยนะครับว่า Google Map ส่วนผมนั้น search เอาไว้แล้ว ซึ่งเราก็จะมาโผล่ณตำแหน่งปัจจุบันนะครับที่เราอยู่ ซึ่งเราก็ search ไปเลยนะครับว่าสงวนฟาร์มาซี นี่นะครับ ก็จะมาโผล่แถวๆนี้ ถ้าเกิดว่าเราต้องการภาพมุมมองที่ชัดเจนนะครับ ให้ซูมเข้าไปครับ หรือว่าหาแถวๆมุมๆนะครับ จะเป็นรูปตัวบวกนะครับกับตัวลบ นี่นะครับคือภาพด้านบนของสงวนฟาร์มาซีนะครับ
จากที่เด่นศักดิ์ได้ไปเปิด Google Map นะครับ เพื่อจะดูภาพด้านบน จากดาวเทียมนะครับ ผมก็เลยได้สเก็ตภาพออกมาเป็นรูปนี้นะครับ จากภาพด้านบนนะครับ ก็จะมีรูปเรขาคณิต รูปคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ และตรงมุมก็จะมีเส้นโค้งเล็กน้อย และที่ผมได้ไปดูมาจากสถานที่จริงนะครับ ก็จะมีแท้งน้ำรูปทรงสี่เหลี่ยมครับ
จากที่ได้ฟังเนื้อหามาทั้งหมดนะครับก็สรุปได้ง่าย ๆ เลยว่าคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ใกล้ชิดกับเรามากๆเลยครับ นี่ขนาดแค่ผมพาทุกคนมาเดินถนนถลางย่านเมืองเก่าภูเก็ต เดินชมตึกสวยๆอาคารงามๆก็ยังที่จะสามารถเข้ามาดึงสู่บทเนื้อหาของเราได้เลยครับ แต่ยังไงผมและทีมก็ขอฝากให้ทุกคนนำคณิตศาสตร์ไปใช้กันในชีวิตประจำวันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ขอบคุณครับ บ๊ายบาย